สวัสดีค่ะทุกคนครูอลิซ Celeb Mindmaster สร้างเงินใช้เอง วันนี้ครูอลิซมีเรื่องจะมาประชาสัมพันธ์ให้กับทุกคนนะคะครูอลิซจะเปิดคอร์สเป็นคอร์สเจอตัวครูอลิซค่ะ ในเรื่องของอิสรภาพทางการเงินใหม่ที่ดีกว่า เป็นการลงทุนในตลาด cryptocurrency ค่ะ และครูอลิซจะสอนในเรื่องของการเปิดบัญชี การเทรด การซื้อขายนะคะ ทุกคนสามารถที่จะเรียนรู้และก้าวเข้าสู่อิสรภาพทางการเงินใหม่ที่ดีกว่าด้วยตลาด cryptocurrency ค่ะ ใครสนใจนะคะ ทักครูอลิซมาได้ค่ะ ครูอลิซรับแค่ ยี่สิบ คนเท่านั้นนะคะ เป็น วี ไอ พี ค่ะ ค่าสมัครอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทค่ะ คอร์สในเรื่องการลงทุนราคานี้ถือว่าถูกมาก แต่ครูอลิซอยากจะสอนทุกคนจริงๆค่ะ สำหรับใครที่สนใจทักครูอลิซมาได้จองมาในราคานี้ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่ามีมากกว่านี้เนี่ยครูอลิซจะคิดอีกราคาหนึ่งนะคะ อาจจะอยู่ที่ราวๆ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ ดังนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนรีบจองเข้ามาค่ะ แล้วเดี๋ยวครูอลิซจะประกาศให้ทราบสถานที่นะคะครูอลิซจะจัดสัมมนาจัดคอร์สฝึกอบรมเนี้ยในช่วงเดือนพฤศจิกายน หรือประมาณธันวาคม ยังไงครูอลิซจะแจ้งให้ทราบค่ะ จากสถานการณ์ปัจจุบันทำให้รู้ว่าชีวิตเรากำลังก้าวเข้าสู่ทุกสิ่งที่เป็นโลกดิจิทัล ไม่ว่าจะเป็นการเก็บข้อมูล การทำธุรกิจผ่านโลกออนไลน์ เหล่านี้เป็นเทคโนโลยีเชื่อมต่อโลกจริง สื่อสารผ่านโลกอินเทอร์เน็ต แม้แต่เงินก็เช่นกัน เงินกระดาษกำลังจะหมดไป เพราะทุกสิ่งกำลังก้าวสู่เงินสกุลดิจิทัล และก้าวสู่ระบบทางการเงินที่ไร้ตัวกลาง แถมยังได้ลงทุนในเหรียญที่เป็นสินทรัพย์ที่ใช้ในการทำธุรกรรมการเงินแบบเข้ารหัสทางอิเล็กทรอนิกส์ วันนี้คุณกล้าที่จะออกนอกกรอบเดิมๆ ไปสู่อิสรภาพทางการเงินใหม่แล้วหรือยัง คุณจะก้าวเข้าสู่อิสรภาพทางการเงินก่อนใคร ถ้าคุณลงทุนเหรียญดิจิทัลตั้งแต่วันนี้ มาเรียนรู้การลงทุนกับช่องครูอลิซฟรีกันได้นะคะ อยากให้ผู้หญิงทุกคนเลอค่าเหมือนเงินสกุลดิจิทัล ทุกวันนี้ชีวิตเราเกี่ยวข้องกับการทำธุรกรรมดิจิทัลบ้างแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการซื้อหรือการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการผ่านอินเทอร์เน็ต โดยใช้เครื่องมือสื่อสารต่างๆ แต่นั่นยังไม่ใช่ระบบทางการเงินที่ไร้ตัวกลางอย่างแท้จริง เพราะระบบทางการเงินที่ไร้ตัวกลาง หรือที่เราเรียกว่า Decentralized Finance จะไม่ต้องทำธุรกรรมผ่านระบบธนาคาร หรือสถาบันการเงินใดๆ จะทำให้เรามีโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนและอัตราดอกเบี้ยที่ดีกว่า อีกไม่ช้า ระบบทางการเงินที่ไร้ตัวกลาง จะมาปฏิวัติโลกแห่งการเงินของทุกคน ไม่ช้าก็เร็ว ก้าวก่อนใครไปสู่อิสรภาพทางการเงินใหม่ที่ดีกว่า สมัครกระดานเทรดต่างประเทศ Binance และกระดานเทรดไทย satang ได้ที่ Facebook ครูอลิซ Celeb Mindmaster สร้างเงินใช้เองนะคะ อยากให้ผู้หญิงทุกคนเลอค่าเหมือนสกุลเงินดิจิทัล